เอาไปผัดแล้วกันนะกอเนี้ย ขอเอาไปผัด <laughs> ดูดิเก็บแล้วจ้า ตัวเห็บนั่นแหละจ้า มองนึกไม่ถึงเลยนะ โอ้ขออภัยเพื่อนๆเสียงดัง นี่จ้ะ เดี๋ยวตรงนี้มีอีก หันมาก็เจอเลยจ้ะ ดูดิเขากำลัง แบบขึ้นน่ะ นะ เอาไปผัดแล้วกันนะกอเนี้ย ขอเอาไปผัด <laughs> ดูดิ เขาก็ไม่เล็กนะ ขอไปผัดนะจ๊ะ วันนี้อยากกินผัดเห็ดน้อย นี่จ้ะ เอาไปผัดนะเธอ ดอกนี้เอาไปด้วย นี่ตรงทางเดินเลยจ้ะ มันอุ่นเนาะ กำลังขึ้นเยอะเลย ผัดอร่อยอย่างเงี้ย ดูเห็ดพิษเลย สีสวยเหลือเกิน เพื่อนๆงามเลยจ้ะ จ้ะ เก็บเลยจ้า จะเกิดตามซอกๆมุมๆอย่างเงี้ยนะจ๊ะ หลบลมหลบหนาว แต่ไม่หลบแดดนะจ๊ะ เพราะเขาก็อยากได้แดดจ้ะ ชอบแสงแดด เห็ดเนี่ย นิ่มมากเลย จ้ะ เห็ดเขากำลังขึ้น ดอกเล็กๆเล็กๆ เอาไปผัดละจ้า ดอกน้อยๆนี่ มีอยู่จ้ะ แต่ ความเสียดาย เอาไปผัดกิน เล่าเรื่องแฟลตติ้งเนาะ ตัวเห็บนั่นแหละจ้า <laughs> เล่าให้ฟัง ลุงฝรั่งบอกว่า ตัวเห็บมัน ลงไปในดินหมดแล้วเธอ เล่าให้ฟังนะคะ ตัวเห็บเนี่ยเวลาหน้าร้อน คือร้อนขึ้นมาเนี่ย ถ้าเป็นบวกเนี่ย จริงๆแล้วเป็นบวกอยู่เนี่ย ตัวเห็บยังไม่ไปไหนนะ แต่ถ้าเป็นลบ หนาวจัดอย่างเงี้ยนะ เขาก็จะมุดลงไปนอนอยู่ใต้ดินนะจ๊ะ มันช่างมหัศจรรย์จริงเนาะธรรมชาติ เนี่ย เนี่ยเล็กๆเยอะแยะเลยค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ เล็กเยอะเลยจ้ะ มีเห็ดที่ต้นใหญ่ก็คือตรงที่อยู่กับต้นมอสอย่างเงี้ยเลยจ้ะ มอส มอสนอกจากจะช่วยปกคลุมดินแล้วเขาก็ยังช่วยให้แมลงต่างๆอาศัยอยู่ได้ด้วยนะ แล้วก็มีอาหารที่เกิดขึ้นจากมอสเยอะเลยจ้า นี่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 จ้ะ นี่นึกไม่ถึงเลยนะ ดูสิ เพื่อนๆนู้นดูดิ มีตรงนั้นอีกไปไปไปดู นี่จ้า มองนึกไม่ถึงเลยนะ อ้อขออภัยเพื่อนๆเสียงดัง นี่จ้ะ แสงส่องมา สวยงาม นี่กองนะจ๊ะ แอบอยู่ แอบอยู่เดี๋ยวออกมาให้ดู เอาออกมาให้ดูเพื่อนๆ ว่าเยอะไหม นี่ เยอะเลย หนาวนะ แอบอยู่ใต้ต้นมอส เขาหนาวเลยแหละเพื่อนๆนี่ โอ้ย งาม งามเลยจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีอีก หันมาก็เจอเลยจ้ะ นี่อีกสองดอก ดึงขึ้นมา เอากรรไกรมาตัดก่อนนะเธอ ได้แล้วจ้า อุ้ย ตัดไม่เกลี้ยงเลย เอาใหม่ เอาใหม่นะจ้า เอามันสะอาดไปเลยเนาะ แก่แล้วจ้ะ แต่ว่าเขายังไม่เสีย แก่แบบนี้ได้เนื้อดีจ้ะ เอาไปอบแห้งนะ แต่ต้องผ่าจ้ะ เพราะว่ามันจะมีเศษใบไม้อยู่ ดอกหนึ่ง เจอแล้วจ้ะ นิ่มเลย นิ่มน้ำโห นิ่มแบบ <laughs> นิ่มมากเลยจ้า เพื่อนนี่ เกือบทิ่มหน้าเราเลยเห็นไหม ไม่เห็นซะแล้วดอกนี้เพื่อนๆ อุ้ย เป็นแนวเขาอยู่ อยู่เนินนะ นี่จ้า นี่ อุ้ย ตัดแล้วจ้ะ แก่เลยเธอ โธ่เสียดายมากเลยจ้ะ เขาแก่เลยจ้ะ <sighs> โดนน้ำเลยเปื่อยไปเลย ความหนาวบวกไปด้วย เราก็จะได้เห็ดหนังไก่อยู่จ้ะ ไม่มีใครเขากินหรอก มีแต่เรานี่แหละ นี่ สวยเลย ขนออก เอาไปผัดกินนี่แหละ อร่อยดี เห็ดเหลืองจ้า เห็ดมันปู นี่จ้ะ trattkantareller จ้า ดอกเล็กๆ โตไม่ไหวมันหนาว มีหลายดอกอยู่ แล้วก็ดูเขามีเปื่อยด้วยนะ ดอกน้อยๆที่ขึ้นมาก็เปื่อยเลยจ้ะ เพราะว่าหนาว เราก็เลยไม่มั่นใจว่าคราวหน้าเรามาเราจะได้เห็ดแบบไหน เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันเนาะ เพราะว่าความหนาว มันก็เกินจะต้านทาน สวัสดีค่ะ ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ที่ประเทศสวีเดนเราก็จะมาเล่าข่าวให้ฟังสั้นๆนะคะ ก็เวลานี้เนี่ยในตัวเมืองนะคะ หลายๆเมืองโดยเฉพาะสต็อกโฮล์ม ช่วงกลางคืนเนี่ยก็จะมีการยิงหรือว่ามีการปาระเบิดวางระเบิดนะตามอาคารที่มีผู้คนอาศัยอยู่นะคะ ซึ่งตรงนี้นี่เขาก็พูดถึงแก๊งที่สร้างตัวมีแบบมีอิทธิพลอะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้คงเครือข่ายเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าข่าวออกทุกวันค่ะ ก็เป็นอะไรที่เดี๋ยวนี้สวีเดนค่อนข้างจะไม่ค่อยปลอดภัยนะหมายถึงว่าในแต่ละที่นะเราก็ต้องระมัดระวังตัวค่ะ เพราะว่าไปไหนมาไหนเนี่ยหูตาต้องไวเราจะมองแต่โทรศัพท์ไม่ได้จ้ะ ตอนนี้ก็ค่อนข้างน่ากลัวทีเดียวค่ะ เพราะว่าเหตุการณ์ร้ายๆนี่ก็เกิดขึ้นเกือบแทบทุกวันเลยค่ะ แล้วก็เรียกว่ายังไม่สามารถหาต้นตอได้นะว่าใครนะ ซึ่งอาจจะมีแล้วก็ได้แต่ว่าเขายังไม่บอกนะคะ แต่ว่าก็มีเกิดขึ้นทุกวันเลยค่ะ มีทั้งยิงทั้งระเบิดอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่ได้ดังเป็นข่าวออกมาที่บ้านเรานะคะ ก็หลายคนก็จะเริ่มเริ่มเบื่อแล้วค่ะ เพราะว่าปัญหานี้เกิดขึ้นยังแก้ไขไม่ได้นะคะ ตอนนี้ ก็มีขึ้นทุกวันเลยค่ะ อย่างว่านะคะ เพราะว่าคนที่จ้องจะทำกับคนที่ดูแลตรวจตาเนี่ย มันคนละแบบกันเนาะ คนจ้องจะทำมันก็สามารถที่จะทำได้ในหลาย ๆ ที่ ซึ่งเราก็หวังว่าเหตุการณ์เหล่านี้ก็จะจบลงเร็ว ๆ นะคะ ก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ค่ะ
เราก็
เก็บข่าวในประเทศสวีเดนนี่แหละมาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็มีเรื่องอะไรเราก็จะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ ส่วนการเก็บเห็ดก็ยังมีเห็ดให้เก็บอยู่นะคะ เราก็จะเก็บจนกว่าเขาจะไม่มีแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจทุกทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ Thanks for watching. Bye bye.